ผมอาจารย์เพลินเชิญครับเชิญเชิญมารู้จัก วิชาอาคมผมเก่งยิ่งนัก เป็นอาจารย์สักชื่อเสียงโด่งดัง รูปอะไรสักได้ทุกอย่างหมีมาลาช้างข้างลิงสิงโต
ขอโทษครับท่านคืออาจารย์เพิงพรมแรง ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั้งศักดิ์เสกเลขยังใช่ไหมครับ
ใช่แล้วมีธุระอะไรเหรอตีฮะ
คือผมต้องการสักมังกือ
มีแต่มังกร
ครับมังกรเจ็ดหัวลีตัวใหญ่ๆหางยาวๆมีหนวกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บ และคาบแก้วรวยทางอาจารย์สักลายหรือเปล่าครับ
จะให้เอาทั้งหมดเลยเหรอ
ครับครับอาจารย์
ได้สิเอานอนลงว่าจะทำพิธีสักให้เดี๋ยวนี้แหละ
ตั้งนะโมแล้วเสกมนต์คลังวตะมะคังปราเสโต อันตัวกูคือมังกราโย นั่งยองโยแล้วลงเข้มมนเพียงจึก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 
ไอ้ยา อาจารย์ครับ ผมว่าเอาแค่หัวเรียวดีกว่าครับอาจารย์
อ้าวก็ตะกี้นี้ลือบอกเจ็ดหัวไม่ใช่เหรอ
คือผมเพิ่งคิดไล่ว่าหัวเรียวปะเปียวว่องไวไม่เกะกะมึงเจ็ดหัวเวลาจะกินก็ไม่ต้องแย่งกันกินด้วย หัวเรียวดีกว่าครับ
หัวเดียวเหรอ
ครับ
อ่ะหัวเดียวก็หัวเดียว
นะโมนะมัวผีกลัวไม่กล้ากะโจนะทาหนังเหนียวเข้มข้นฝ่าดงแข้งคน20 คนไม่ยับไม่ย่นแค่เจ็บเจ็บคันคันเพียงจึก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 
อุ้ยยา อุ้ย อายะอาจารย์ครับ
อะไรอีกอะ
ไม่ต้องขับแก้วดีกว่าครับอาจารย์
บ้าก็ตะกี้นี้ลือบอกว่าคาบแก้วด้วยนี่
คือผมเพิ่งคิดไล่ว่ามังกรทักคาบแก้วคาปากอยู่
มันเป็นไง
มันก็กินอะไรไม่ได้ ผู้เหลียวมันก็หิวตาสิครับ ไม่คาบดีกว่าหนออาจารย์
ไม่คาบเหรอ
ครับ
เอ้าไม่คาบไม่คาบ
มหาอุด หยุดปืนใหญ่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่พลันเขี้ยวงาทุกสิ่งเข้ามายิงฟันยิงได้ทั้งวันไม่หวั่นจริงๆเพียงจึก จึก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 
โอ้ยอ่ะ อวดช้ำอ่ะ อาจารย์ครับผู้เหลียวของครับอาจารย์
อะไรอีกเล่าเอ๊ะลือนี่รบกวนสมาธิจริงๆเลยนะ
คือผมคิดว่าไม่ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บก็หลายครับ
มังกรมันก็ต้องมีเท้ามีนิ้วมีเล็บถ้าไม่มีมันจะเป็นมังกรได้ยังไงฮะ
เป็นล่าสิครับอาจารย์อย่าเถียงผมอยู่เมืองจริงมาก่อนรู้แต่พญานาคสิยังไม่มีเลย
ไม่มีเหรอ
ครับ
เอ้าไม่มีก็ไม่มีรำคาญจริงๆ
โอมมหาระรวยใครเห็นงงงวยถูกใจชายหญิงปัญญาจ้าแจ่มหัวแหลมเหมือนลิงถึงคราวต้องวิ่งใครไล่ไม่ทันเพียงจึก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 
ไอ้ยา จิเลียวอ่ะตายแน่ตายจริงๆอ่ะอาจารย์ครับ หยุดก่อนนะไม่หยุดต้องมีเรื่องแน่เลย
เรื่องอะไรอาตีฮะ
มังกรไม่ต้องมีเกล็ดก็หลายครับ
ปัดโธ่อาตีเอ้ยพอเลิกว่าไม่สักไม่เสือกให้ลืออีกแล้ว ลงอีแบบนี้ต่อไปลือก็คงไม่เอาหนูไม่เอาเขาไม่เอาเขี้ยวมังกรถ้าไม่กลายเป็นงูเขียวอย่างดีมันก็เป็นได้แค่งูดินหรือก็ไม่กับปลาไหลเท่านั้นหรอวะไปพ้น
ลีลีครับอาจารย์ผมจะเลยไม่ต้องเจ็บตัวเข็กจนตายไม่เอาอีกแล้ว